สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้มาพบพ้อกันในช่องอัพ Channel ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็รบกวนแหน่เด้อครับพี่น้องครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อัพ Channel ครับ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเวลาประมาณเกือบ 2 เดือนครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นช่วงยากพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปเลยครับ แต่สิพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำแต่งพี่น้อง โดยให้บ่าวออฟ
ครับผม
โอ้ บ่ได้เจอบ่าวออฟโดน คิดฮอดบ่าวออฟบ่เนาะ เนาะพี่น้อง <laughs> เป็นบ่าวออฟพาเบิ่งเครื่องสูบน้ำแต่งพี่น้อง อันนี้เฮาก็เฮ็ดโครงสูบแต่รถไถครับพี่น้องครับ คือลากใส่หางรถไถมาตั้งแล้วก็ต่อท่อใส่เลยครับนี่ พู้นเลยพี่น้อง สูบน้ำไปใส่ปากแป้งทางเทิงพุ้นครับ ไกล อันนี้ก็ต่อคานย้ายปั๊ม เอาตั้งไว้นี่เลยครับ ใส่ของ ใส่สายงอๆ เอา <laughs> เห็นบ่บ่าวออฟ อันนี้ก็ปั๊มสูบน้ำยี่ห้อหยังก็บ่าวออฟ
ตากิ
ฮะ
ตากิ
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 เออ
ปั๊มสูบน้ำตากิ
นี่แหละพี่น้อง
แต่ก่อนนี้อันนี้หัวก่อน
เอาสายยางของหัว เอา คันเอานี่ออกแล้วสิมัดจั่งใด มีแนวมัดบ่ล่ะ
โบราณ
โอ้ สายหัว
นี่แหละ
นี่แหละพี่น้อง
บ่ได้ใช้งานโดน
อันนี้เฮาก็ต่อมาแต่พู้นเลยพี่น้อง ใส่แป๊บเหล็กเลยครับ ไปใส่ท่อน้อย จริงมันใส่ท่อ มันเป็นท่อ 4 นิ้วแม่นบ่
แม่น
เออ ใส่ 4 นิ้วครับ เอาไปแบบลงใส่ 3 นิ้ว ที่จริงเขาต้องใส่ท่อใหญ่ขึ้นแหละ แต่ว่ามันบ่มีท่อใส่ <laughs> บ่มีเงินซื้อท่อครับพี่น้องครับ <laughs> ก็เลยเอาใส่ท่อน้อย คือท่อน้อยเฮามันมีแล้ว นี่ต่อจากใส่เครื่องค่อยเหล็กเลยครับ ต่อมาใส่ปั๊ม ใส่โครง ทางเทิงผมก็ใส่สายน้ำหยดครับพี่น้องครับ บ่ได้หยังยากมากมาย โอ้ย น้ำไหลออกแบบมีหักสิ ยังหัวหน่อยๆก็บ่ขึ้นเลย อยู่บ่ อยู่ ถอดออกแล้วเอายางมัดเลยไหม ต้องใส่นะ ยางในรถมัดก็อยู่เลย
อยู่บ่ครับ
โอ้ย อยู่แล้ว มันดูดซื่อๆ เนาะ บ่ได้ดันเนาะ คุณพี่น้อง ตัวหนึ่ง ควายเหล็ก อันนั้นก็เอามาจอดแช่น้ำไว้ บ่เอาเมียเทื่อดอกครับนั่น ของเขาเจ้า
ว่าเพิ่นบ่ได้ดอก ของใช้งานนะ
ของใช้งาน ได้ลงน้ำแล้วบ่ได้ขึ้น
ออกงานแล้วบ่ได้เมือบ้าน
อันนี้ก็จอดไว้นี่เป็นเดือนแล้วพี่น้อง จะรอบักแฟงเป็นหมากแล้วครับ <laughs> ไป ติดปึงกันนะ
อยู่บ่
อยู่ อยู่ ส่ำนี่แหละ บ่ต้องมัดอีกดอก โอ้ย เติมน้ำ เครื่องสูบน้ำแต่งนะ แห้งๆ เลยครับพี่น้อง สูบน้ำขึ้นไปเทิงประมาณ 200 เมตร 300 เมตร <laughs> ฮอดเสย เต็มบ่ อันนี้ก็พื้นที่นี่ก็ที่กะปลูกแฟงอยู่พี่น้อง ประมาณ 2 ไร่ 2 ไร่มาบ่ออก
2 ไร่ครับ
ไถไว้ คันได้มาไถคนอยู่พี่น้อง ไถพรวนนั่นนะ เอาสิมาไถพรวนครับ เมื่อย <laughs> เมื่อย ให้บ่าวออกมาไถเลย ได้เปิดฝาปิดให้พี่น้องเบิ่ง เอาแล้วเนาะ มันหนาโพด มันสิหลวมมาโพด เอ้ย มันสั้นเดียวพอแล้ว พี่น้อง ทุบลงเลย เกี่ยวมันหลุดหมดแล้ว นั่นน่ะ
มัดจักหน่อยเนาะ
มัดก่อนมันอยู่ ติดต่ำๆๆๆ ไปจักชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว บักโมกำลังเป็นหน่วย
น้ำมันรถไปส่ำนั่นแหละ คือน้ำมันเคียง
ดินก็แห้งไวๆ พี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ
หนาวเนาะ หน้าแล้งมันหน้าหนาวอยู่ว่าหน้าหนาว หน้าแล้งเนาะ ว่าอีก
โอ้ สายพานก็ใส่สูตรนี้เลยพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้เขาใส่ต่อขึ้นมาหารถไถ เอาลงมาเทื่อเดียวไคแน่ บ่ได้ยับอยู่พี่น้อง สบายจักหน่อยครับ ก็แม่นนั่นเบิด เอาติด ติด ติดโซ่ เลยดึงแฮงยากครับ ผ่อนลง ผ่อนลงขึ้นมาเลย นี่น้ำมันเลย บ่เป็นหยังหรอก ไป เรียบร้อย ไปเลย ไม่มีปัญหา
ยังหมดวะ
เท่านี้ละ
เท่านี้วะ
นี่แหละพี่น้อง นี่ครับ มัดมาต่อมาต่อมาเรื่อยๆ ครับนี่ ก็งอลงนี่แหละ นี่ไปปุ๊บ แป้งไก่พอได้เก็บกันแหละพี่น้อง <laughs> นี่ เครื่องสูบน้ำให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ